จองครับแล้วก็ไม่เห็นรถจริงด้วยครับแล้วก็ไม่ได้ทดลองขับด้วยครับใช่ไหมครับรูปลักษณ์ภายนอกนี่คือเขาสวยมากแล้วก็แบบทันสมัยมาก สวัสดีครับชื่อช้างครับณัฐพร การิกาญครับอายุ สี่สิบ ปีจังหวัดนครศรีธรรมราชครับปัจจุบันทำอาชีพเป็นนักจัดรายการวิทยุ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ครับอสมทจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ หนึ่งร้อยสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับ เป็น HAVAL H หก ครับ Ultra ครับ ตอนแรกนะครับที่เข้าไปรู้จักกับ HAVAL นะครับก็มีคนเนี่ยแนะนำนะครับบอกว่าเข้าไปดูรถรุ่นนี้สิกำลังจะมาเปิดใหม่นะครับที่ประเทศไทยของเรานะครับก็เข้าไปศึกษาแล้วก็เข้าไปดูในแอปพลิเคชันนะฮะที่เขาให้จองแล้วก็ไปดูใน YouTube ครับก็ปรากฏว่าเป็นรถที่แบบน่าสนใจมากเออถ้าเป็นรถในในคลาสเดียวกับเขาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นรุ่นที่แบบมีทั้งเทคโนโลยีนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันให้เราแบบเยอะมากๆเลยครับก็เลยสนใจรุ่นนี้จองครับแล้วก็ไม่เห็นรถจริงด้วยครับแล้วก็ไม่ได้ทดลองขับด้วยครับเจอรถก็คือวันที่เขาเอามาส่งที่บ้านเลย ดูจากข้างนอกนะครับมันสวยมากใช่ไหมครับรูปลักษณ์ภายนอกนี่คือเขาสวยมากแล้วก็แบบทันสมัยมากแล้วก็ยิ่งเราได้ไปดูด้านในรถนี่มันกว้างมากครับแล้วก็เรื่องราวของฟังก์ชันต่างๆนี่อย่างที่บอกว่ามันให้เรามาเยอะมากๆซึ่งผมว่ามันไม่เคยมีใครให้เยอะขนาดนี้มาก่อนอะ ก็ใช้ในการเดินทางไปทำงานครับแล้วก็มีออกไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนๆบ้างที่ขับอยู่ตอนนี้ที่ใช้ไปนะครับก็มีจากนครไปนราธิวาสนะครับแล้วก็มีนครไปภูเก็ตที่ไปนราธิวาสนี่คือตามไปเชียร์บอลครับตามไปเชียร์บอลครับก็เอารถนี้ไปด้วยแม้ว่าเราจะเดินทางไปหลายร้อยกิโลนะแต่เรามีความรู้สึกว่ามันมันไม่เหนื่อยครับนั่งแบบสบายมากครับแล้วก็เรื่องราวของความปลอดภัยนะครับมันจะบังคับเลนอะไรเงี้ยนะครับเราจะออกข้างทางอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีเสียงเตือนอะไรพวกนี้ขึ้นมาก็มองเห็นว่ามันเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของกล้องของเขานี่ชัดมากครับแล้วก็จอนี่ใหญ่มากที่เราเคยเห็นรุ่นอื่นนะครับคือกล้องมันไม่ชัดขนาดนี้ครับแล้วก็จอมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ด้วยแต่เนี้ยของเขาชัดแล้วก็จอใหญ่มากเวลาถอยรถหรือว่าเข้าไปในจุดอย่างเช่นเรากำลังจะเลี้ยวครับแล้วมันเป็นทางแคบมันก็จะช่วยเราได้เยอะมากเราก็มองผ่านกล้องได้เลยกล้องกลางคืนก็ชัดครับเคยมีนะครับที่เป็นระบบเรื่องราวของความปลอดภัยซึ่งต้องบอกว่าของเขาดีมากครับเคยมีแบบถอยครับแล้วเราไม่ได้ดูด้านหลังแล้วมันก็เบรกเองก็เลยไม่ชน เราศึกษามาว่าเขาไม่ได้ใหม่จริงๆเลยแต่คือเขาแค่มาใหม่ในประเทศไทยแต่ในประเทศจีนน่ะคือเขาก็ทำเรื่องของรถยนต์มานานแล้วด้วยนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมแล้วก็ใช้กันเยอะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็มั่นใจนะครับในในแบรนด์นี้ เร็วแรงมันครับ